สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ พามาดูจารย์ชู เปลี่ยนบุ้งกี๋หน่อยครับ จารย์ชูจะบินแล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะบินบ่จารย์ชู
บินเลยครับ ปีกกับปีกซะได้เยอะ ครั้งแรกเลยนี่
เนี่ย ครั้งแรกที่ขุดนะ
ครั้งแรกที่ใส่ปีกเนี่ย ตอนนั้นใส่แต่ปีก
บ่
เกาเอาอย่างเดียว ขุดไส้ไก่ก็เกา ไม่เคยใส่
อันนี้เลยของแท้
อันนี้เลย
อันนั้นของปลอมเนาะ
เกานะ ของปลอม อันนั้นใช้ฝีมือ
ธงอันนี้ของแท้ ธงมา <coughs> อู้ ตรงนั้นเดินไปยุบเลยป่ะชู
บอกว่ามันลงไปเลยอ่ะ ผมว่า อะไรวะ ทำไมดินเป็นอย่างนี้ อยู่ๆ อ่ะ ยืนอยู่ดีๆ อ่ะ มันลงไปเลย
ปกติ
ต้องใช้ไม้
ปกติถ้ารถไถไถมันต้องจมนี่ตรงนั้นนะ
อ๋อ ลึก เลยแต่ความ
ทงได้กี่เที่ยว ต่อเมื่อกี้
สี่
สี่เที่ยว
จดไปด้วยนะ
สี่เที่ยว ไอ้ขุดต่อนั้นรวมเป็นชั่วโมงเลยป่ะชู
ครับ
เนาะ
รวม
ไปเตะบอลเร็ว ไปเตะบอลเร็ว พาน้องไปเตะบอลเร็ว
มาเร็ว ช่วยซ่อมนะ
พาน้องไปเตะบอลไป ไป ไปเตะบอลเร็ว ไป ไป
เอามวยกระดาษนะ
ของง่ายวะเนาะนี่
บุ้งกี๋ปีศาจ
นี่ปีศาจ
ตีดูสิ ออกไหม เออ ออกอยู่ได้ล่ะ
ง่ายนะ
ง่ายแท้วะ แจ๋ว
ส่งอยู่สัก ตกลง
เอ้ย
กำลังเจียอะไรฮะ
เออ
แน่นอนจริง
แน่นอนแหละ อันนี้ต้องขยับ ขยับไหม เดี๋ยวพี่ขยับให้ ไม่ขยับ ขยับไหมธง พอไหม นี่แหละมัน เบื่อตอน ถอดเปลี่ยนบุ้งกี๋นี่แหละครับ เดี๋ยวขยับก่อน เป็นไง เอาขึ้นบ่ เอาขึ้นบ่ ออกแล้ว ออกแล้ว เฮ้ย ลุย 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 โอ้ สุดก่อนวะ แล้ว เอา <coughs> ติดอะไร เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่ ในบุ้งกี๋ก่อน เอา เอ๊ะวะ ไหนวะ เอาเสียบเลย เสียบเป็นชิมเลย <coughs> เอา เอ๊ะมันชนอะไรวะ ยกบ่ เอา อย่า เออ เรียบร้อย น็อตตรงไหม พระอภัยยังไม่มา เปีย ชน ชน โอเค รูไม่ตรงป่ะ <coughs> ยี่ ได้ไหม เป็นชิมหมดแล้วบ่ ไม่ห่างเลย แม่ทง ฮะ โอ้ ตรง เห็นรูยัง ใช่ไหม ไหนรู
ตะลืด ตีเข้าอีกนิดนึง
ตีขยับออกมาหน่อย
เข้า
ตีออก
ตีออกไป
เออ อีก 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 พอ พอ ต้องพอ จับดูสิ พอปะ โอ้ย
จะมาช่วยซ่อ รถ อันนี้ผ่านงานมา
ฮะ
ดัง
ฮะ
ผ่านงานมากี่รอบแล้ว
ผ่านงานมา15 ไร่
ครับรดน้ำนะครับรดน้ำ กินไม่ได้กินไม่ได้ บ้านเราได้ขุดยัง
ครับ บ้านเราขุดแล้วครับ
ขุดของใคร
ขุดของครูอะไรนะ ครูเล็ก ตรงนู้นนะครับ ชักรองให้เก๋
ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนไม่เอา
ครับ ไหนปืนนี่ไม่ใช่ปืนนี่
ดูเฉยๆดูเฉย
พวกนี้ภาคกลางเขาใช้ พวกภาคกลางมีแต่ดินเหนียวโอ้มันขุดร่องสวยเลยเลยครับดินดำอะ ยังสวยเลย
ความลึกมันเท่าไหร่ โดยเฉลี่ย
เม็ด50ครับ
ไม่น่าสิ
ครับ
ให้อย่างนี้นะ
เนี่ย ตั้งลงไปอ่ะ
อะไร
ไปจับเพื่อนแล้วนั่นน่ะไม่เอาลูก
จาระบีหรือเปล่า
เออ
อย่าไปจับจาระบีเด้อ
ไม่อยู่เฉยๆเลยน้องนี่
เพื่อน ไปเตะบอลไป
เข้าได้แล้วนี่
เสร็จแล้วครับ
อ๋ออาจจะมีอะไรพนอต
คันน็อต ถ้าจะเอา ถ้าขุดตรงๆมันต้องเกาเอาแนวก่อนมาชู ใช่ไหม เนาะ เกาเอาแนวก่อนใช่ไหม
มันอยู่เอาแนวล้อแต่
ฮะ
เอาแนวล้อ
นั่นแหละ ต้องเดินเอาแนวก่อนเนาะ มันถึงจะตรง
มันไม่ยาก
มันก็เข้าช่วงล้อ
ครับ น่าจะเท่า
ถอยถอยไหม ต้องทำงานถอยหลัง ถูกไหมล่ะ
ครับ
ล้างมือลูกล้างมือ
มา เร็ว
พ่อเขาทำงานอะไรอยู่อาจารย์
พ่อเขาเป็นโฟร์แมนคุมงานก่อสร้างของรจนะ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังทำศาลจังหวัด
ตอนนี้
สมุทรสงคราม อยู่ตรงบริเวณแฝดอินจันทร์
ครับ
เพิ่งขึ้นมาจากใต้ อยู่ใต้3 ปีอยู่ ไอ้พระราชวังสวนมฤคทายวันค่ายตชดที่หัวหินน่ะ
ครับ
อันนั้นทำค่ายตชด
อืม ครับ
แล้วก็มาก็แล้วแต่งานไปอ่ะ รอบนี้ได้สมุทรสาคร มีเชียงใหม่กับที่นี่ก็เลยเลือกเอาที่นี่ เขาเป็นคนแพร่เอ้ยเขาเป็นคน
ฮะ
พะเยา
ทำไม เทใส่กลอน5 ลิตรนะ
เขาจะรับผิดชอบ
เรียบร้อย
เขาจะรับผิดชอบงานหลักเขาคืองานดิน
เสร็จเรียบร้อยครับพรุ่งนี้มารอชมครับ กับกุ้งกีพักร่องครับ ครับโดยจารย์ชูครับ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม นี่ลองดูก่อนลองดูก่อน มีลองมีลองมีลอง ตินตะบอกเกอะ ฮะ เป็นยังไง <laughs> เบาไหม เบากว่าตอนนั้นบ่ เอาพรุ่งนี้มาชมกันเด้อ เดี๋ยวผมไปรับลูกก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ